อุดหนุนให้กับโรงเรียนปลวกแดงพิทยาคมนะครับจำนวนสามโครงการครับผมนั่นก็ได้แก่โครงการส่งเสริมการเรียนการสอนด้านเทคโนโลยีขึ้นได้เลยครับ ทำความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทำความเคารพ ทำความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทำความเคารพ
นะครับผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันการเปิดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดระยองครั้งที่สี่ประจำบ้านนะครับมีประชากร ทั้งสิ้นประมาณ แปดหมื่น คนเศษนะครับตามทะเบียนบ้าน
ท่านดรปิยะปิตุเตชะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ท่านชนินันท์วงศ์ไตรรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง
จากบันทึกภาพพร้อมๆกันครับผม ในชุดแรกนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับถุงยังชีพจากเหล่ากาชาดจังหวัดระยองด้วยนะครับครับผม ลำดับต่อไปครับผมยังชีพในวันนี้นะครับก็ ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานนะครับผมเป็นความสุขที่โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้าง ผ่านไปนะครับลำดับที่สองนะครับถุงยังชีพจากกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมครับผม
ค่ะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักเรียนของเราด้วยนะครับ ขออนุญาต
ทุนการศึกษานะคะจากพมจังหวัดระยองนะคะจำนวน ยี่สิบ ทุนด้วยกันนะคะ
ครับผมต้องขอแสดงความยินดีกับเด็กๆด้วยนะครับ
ใน จากชุดที่หนึ่งนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไร่นะคะเทศบาลตำบลจอมพลเจ้าพระยาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่น้ำคูองค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงเทศบาลตำบลนิคมพัฒนาเทศบาลตำบลบ้านค่ายพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองประพาและองค์การบริหารส่วนตำบล
สถานที่ให้กับเรานะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของหก องค์กรปกครองท้องถิ่นและก็สองเทศบาลนะครับ
รวมไปถึงกองทุนของบำบัดพัฒนาระยองของเรานะคะที่ต้องบอกว่าวันนี้เป็นแม่เราในการ
ใช่ครับผม
จัดสถานที่ด้วย
ขอบคุณท่าน
ถือว่าเป็นความสำคัญนะคะสำหรับผู้พิการของเราที่จะสามารถช่วยดูแลตัวเองได้นะคะเบื้องต้นนะคะ
นี้นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสิบห้าหน่วยงานนะครับที่มารับวีลแชร์นะครับเพื่อส่งต่อให้กับประชาชนในพื้นที่ เพื่อประกอบที่อำเภอเมืองอยุธยาแล้วก็ในส่วนของท่านนายกเหล่ากาชาด นะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับที่จะเป็น
ที่
ครับ
ก็ได้เป็นนะคะที่จำเป็นและก็ขาดไม่ได้ในการดำรงชีวิตประจำวันประจำวัน
และในโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านนายอำเภอปลวกแดงครับผมท่านนายอำเภอสกลกรกฎนะครับ ท่านสกลกรกฎในสามสิบช่องนะครับผู้ใช้เป็นประโยชน์ ที่ได้ในอำเภอปลวกแดงที่จะมามอบครับจากสำนักงานปภจังหวัดระยองครับผมมอบให้กับผู้ประสบภัยนะครับภายในพื้นที่อำเภอปลวกแดงได้บนเวทีเลยครับผม
ค่ะ ค่ะชุดที่หนึ่งนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดระยองนะคะเป็นคณะแรก
ครับด้วยครับ
ท่านนายก
โอเคครับผมขอบคุณครับ